สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
ทำอะไรกันเนี่ย อุ้ยมีถุงด้วย มีหลอดด้วย เอามาทำอะไรคะพี่
จะเอามาทำปอด
ปอด เป็นยังไงคะพี่ อ่า ถ้าเราหายใจ โอ้ อันนี้เรียกหายใจออกใช่ไหมคะ เอ้ย หายใจเข้า ปอดพอง โอ้ หายใจออกค่ะ หายใจออกเป็นไงคะ หายใจออก ปอดฟีบ อ่ะ หายใจเข้าหายใจเข้า โอ้ คือหน้าอกมันขยายตัวเนาะ อ๋อ แล้วยังไงต่อคะ อ๋อ ไหนสอนน้องๆอีกทีหนึ่งสิคะ ว่าถ้าเราหายใจเข้าเนี่ย เป็นยังไง
หายใจเขาก็จะพอง
พอง อ๋อ ถ้าหายใจออกจะเป็นไงคะ
ก็จากที่
ฟีบ อ๋อ ทำให้น้องๆดูอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ อ่า อ่า ทำหายใจออกให้น้องๆดูหน่อยสิคะ ว่าเป็นยังไง โอ้ หน้าอกขยายตัวค่ะ โอ้ โอ้ ใช่ไหมคะ เอาแล้วถ้าหายใจออกทำไง เป็นไงคะ เมื่อกี้หายใจเข้าใช่ไหม หายใจเข้ามันจะพอง หายใจออกมันจะทำไงคะ ฟีบเลยใช่ไหมคะ
บ๊ายบาย